สวัสดีครับเที่ยวไทยกันคลิปนี้เรายังอยู่กันที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี จะพามารีวิวรีสอร์ทในอำเภอบ้านไร่ครับที่ห้วยป่าปกรีสอร์ทตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
ถึงแล้วนะครับ ห้วยป่าปกรีสอร์ท ที่พักของเราในคืนนี้ครับ ห้วยป่าปกรีสอร์ท ตอนนี้เวลากำลังจะห้าโมงเย็นครับ อ๋อนี่ ขวามือ เป็นร้านอาหารนะครับ นั่งเล่น together ครับ
การเดินทางมายังห้วยป่าปกรีสอร์ทหากเราเดินทางมาจากแถวตลาดเช้าให้ต้นไม้ยักษ์เราก็วิ่งถนนเส้น สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง มาประมาณ สี่กิโลเมตรครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเส้น สี่ศูนย์ศูนย์แปด หลังจากนั้นก็วิ่งบนถนนเส้น สี่ศูนย์ศูนย์แปด อีกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโล ก็จะถึงทางเข้ารีสอร์ทเลยครับ จุดสังเกตบริเวณด้านหน้าทางเข้านั้นก็จะมีเป็นรูปปั้นช้างนะครับแล้วก็มีกำแพงอิฐครับเขียนห้วยป่าปกรีสอร์ทแล้วก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยครับ หลังจากเลี้ยวเข้ามาก็ขับมาอีกประมาณหกร้อยเมตรนะครับมายังอาคารที่เช็คอินครับ ห้วยป่าปกรีสอร์ทเป็นรีสอร์ทท่ามกลางหุบเขาในอำเภอบ้านไร่อำเภอบ้านไร่นั้นเป็นอำเภอที่มีภูเขาเยอะมากครับป่าไม้และธรรมชาติอุดมสมบูรณ์อากาศสดชื่นมาสูดโอโซนกันได้เต็มปอดเลยครับที่นี่ บรรยากาศก็ดีมากครับ ที่พักจะแบ่งเป็นบ้านพักเป็นหลังๆนะครับมีทั้งสำหรับสองท่านเป็นหนึ่งห้องนอนสี่ท่านสองห้องนอนหกท่านสามห้องนอนหรือใครมาเป็นครอบครัวใหญ่หรือเป็นหมู่คณะครับก็จะมีสำหรับแปดท่านครับสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำโดยราคาหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคืนครับสองห้องนอนสองห้องน้ำ สามพันสามร้อย บาทต่อคืนสามห้องนอนสามห้องน้ำ สี่พันแปดร้อย บาทต่อคืนแล้วก็แบบสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทต่อคืนครับซึ่งราคานั้นก็จะรวมอาหารเช้าแล้วนะครับ เรามาถึงจุดเช็คอินแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันครับ
โรงแรมก็จะจะมีขายของ
เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แอดมินนั้นจองเป็นบ้านพักสำหรับสี่ท่านครับจะเป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำชื่อบ้านที่จองไว้ก็เป็นบ้านสุภพัฒน์ครับ ซึ่งจะต้องขับมาจากตัวล็อบบี้ที่เช็คอินนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีที่จอดรถส่วนตัวในบริเวณบ้านเลยครับเดี๋ยวเราลงไปชมภายในบ้านกันครับ
แล้วไปย้ายเอา
ตรงนี้เป็นบริเวณชานพักนะครับ ก็จะมีเป็นโต๊ะไม้ครับ เป็นที่นั่งเล่นได้ครับ เข้ามานั้นก็จะเป็นประตูสไลด์นะครับ จะมีมุ้งลวดครับ สามารถกันยุงกันแมลง ฝั่งซ้ายมือของเราจะเป็นโซนรับแขกครับ ก็มีพร้อมเลยครับ โซฟาครับ มีโต๊ะ มีทีวีให้พร้อม แล้วก็จะมีพวกเครื่องเล่นด้วยนะครับ แต่แอดมินก็ไม่ไม่ได้ใช้ครับในส่วนนี้ นี่ครับ ที่พักตรงนี้ก็โซนใหญ่เลยครับ ถัดมาอีกโซนหนึ่งครับ จะเป็นโซนครัวครับ มีเครื่องฟอกอากาศได้ด้วยครับ โต๊ะรับประทานอาหารพัดลม รวมไปถึงเครื่องชงกาแฟ เตาปิ้ง แล้วก็ตู้เย็นครับ มีพวกกาน้ำร้อนด้วยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้มีเคาน์เตอร์บาร์ไว้ วางของอะไรได้ครับ ถัดมาดูในโซนของห้องนอนครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนที่หนึ่งทางซ้ายมือก่อนครับ เข้ามาก็จะเป็นสองเตียงนะครับ เป็นเตียงเดี่ยวสองเตียงครับ ภายในห้องก็ค่อนข้างใหญ่เลยครับ ทางนี้ก็จะมีเป็นโต๊ะเครื่องแป้งครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า ห้องนี้นั้นกระจกรอบเลยนะครับ สามารถมองวิวด้านนอกได้ครับ ข้างนอกนั้นก็จะเป็นวิวต้นไม้ครับ ร่มรื่น เป็นห้องนอนที่มีพื้นที่กว้างมากครับ แล้วก็จะมีเครื่องปรับอากาศให้หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของห้องน้ำกันต่อครับ ห้องน้ำนั้นอยู่ภายในห้องนอนเลยนะครับ ห้องนี้ เข้ามาก็จะเป็นโซน shower ครับ จะแบ่งโซนนะครับ ไม่ได้มีที่กั้นครับ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น sink ครับ แล้วภายในก็เป็นในส่วนของ toilet ครับ มาดูกันต่อในห้องนอนที่สองกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เข้ามานั้นก็จะเป็นเตียงเดี่ยวสองเตียงเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีโคมไฟครับ ห้องนี้นั้นก็เหมือนเป็นห้องมุมเหมือนกันนะครับ มีกระจกสองด้านเลยครับ มีโต๊ะทำงานเล็กๆครับ แล้วก็มีราวตากผ้าให้ บ้านสุภพัฒน์หลังนี้นั้นแอดมินจองมาเป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ จองมาในราคา สามพันสามร้อย บาท รวมอาหารเช้าครับ ขวามือนี้ก็จะมีเป็นซิงค์ล้างจานด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของห้องน้ำอีกห้องหนึ่งครับ จะอยู่ด้านนอกนะครับ ก็จะคล้ายกับห้องเมื่อกี้ครับ มีโซน shower ครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น มี toilet มี sink ให้เหมือนกันครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ได้พามารีวิวที่ห้วยป่าปกรีสอร์ทครับ เป็นรีสอร์ทที่พักในอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี สำหรับคลิปหน้าช่องเที่ยวไทยกันเราจะพากันไปที่ไหน อย่าลืมติดตามมันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเที่ยวไทยกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ